จัด
หนึ่งก็จะปรับไปถึงไหนอ่ะ โอ้ปรับเอาปรับเอาจนเราขาย
ขอบคุณมากครับ
เป็นตัวมาแล้วเจ็ดสิบบาท
อืมอะไรครับ
แล้วผลมาอีกอะไรอีกอะจะได้อะไรราคา
อืมค่าขนส่งอีกเนาะ
ใช่ เป็นตัวแรกแปดสิบห้า
เอาเป็นตัวแปดสิบห้า
แล้วฝังซี่คออีกอ่ะขามันอีกอ่ะ
อืม
ไส้มาอีกอ่ะจะได้กี่บาท
อืม อืม
ว่าต้นตอนะ บอกว่าต้นตอเลยอ่ะ ถ้าต้นตอไม่ขึ้นเราสงสาร เวลาซื้อมาซี่หนึ่งจากพอห้าสิบอะไรแบบนี้บอกรัฐบาลมั่งแล
อืม
ปรับปรุงราคาใหม่หน่อย
ตอนนี้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่ครับครับกิโลไก่สด
ราคานี่มันแพงมากเลย
ไก่สดเท่าไหร่ครับครับ
ไก่บดราคาโลเก้าสิบบาทแล้วค่ะ
ไก่ไก่สด
ไก่สดโลโลโลเก้าสิบจ้ะ
แล้วก็พวกปีกพวกอะไรพวกนี้ครับ
พวกปีกราคาเหมือนกันจ้าโลมาก็แพงแล้วปีกปีกเป็นแพ็คก็มาแพงแล้วเนาะ
อืมเมื่อก่อนโลเท่าไหร่ครับครับ
แต่ก่อนนี่ต่างกันตั้งสิบบาทไง
สิบบาทเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้ว
กิโลนึงนะไม่ใช่แพ็คนึงต่างกันตั้งสิบบาท
อืม
เนื้อไก่อะต่างกันเท่าไหร่รู้ไหม
อืม
จากแต่ก่อนแพ็คหนึ่งแปดสิบบาท
โอ้แตกต่างนะ
แต่ต่างกันเยอะเลยไม่ใช่บาทสองบาทอะพี่
อืมแล้วเขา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 อ้างเหตุผลยังไงบ้างครับที่ว่าเขาปรับราคานี้
ลองคิดอ่ะ อันนี้เขาพูดไม่ออกพี่ เขาขึ้นลูกเดียวเลยไอเราจะพูดยังไงอ่ะเราคนขาย
อืม
พูดก็ไม่ออกก็ตามขึ้นราคาที่เขา
อืม
ที่ตามได้นั่นแหละแต่ว่าจะขึ้นมากกว่านี้มันขึ้นไม่ได้
อืมอืม
มันต้องอยู่คนที่อ่ะ
ครับผม
ใช่คนกินก็ลำบากนะพี่นะ
อืม
ไม่ใช่เราอย่างเดียวเราคนขายจะลำบากกว่านี้อีกคนคนคนซื้อก็ลำบาก
ครับ อืม ครับ
คนขึ้นนั่นแหละ
ครับ
ต้นต่ออยู่ที่ต้นต่อ
อยู่ต้นตอนะ
อ่าต้นต่อจ้ะถ้าต้นต่อนี่มันไม่ลงราคาเราก็ลงไม่ได้มันขึ้นมันขึ้นมากมันก็ขึ้นไม่ได้
ครับก็คือราคาน้ำมันเนี่ยนะ อืม
คนก็ไม่มี
ครับ
ใช่
ตอนนี้ก็
ขายของเดี๋ยวนี้มันแย่ เจอแล้ว บอกว่าต้นตอเลย มันไม่ไหว
ซีกโลเท่าไหร่ไก่เป็นซีก
ไก่เป็นสิ้นโลร้อยจ้ะพี่
โลร้อยแล้วไก่ไก่เป็นตัวเท่าไหร่ไก่เป็นตอนนี้
ไก่ ไก่เป็นมาจากจากปัตตานีก็เจ็ดสิบบาทแล้ว
เออแล้วก้าขายเท่าไหร่ครับ
หักขาไก่หักคอหักขา
อืม
หักไส้ไก่อีกเหลือไม่กี่บาท
อืม เออแล้วก้าขายเท่าไหร่
ลองคิดดูนะตรงนั้นครึ่งกิโลแล้ว
ก้าก้าขายเท่าไหร่ครับ
ขายโลละร้อยเอง
อืมไม่แพงที
ไม่ไม่แพงก็ปรับโลร้อยกว่าบาทเขาไม่ซื้อ
อืม อื
ต้องอยู่ราคาคงที่บอกรัฐบาลด้วย
ม อืม ครับ
ให้รับรู้มั่ง
ครับฝากฝากเก็บเก็บฝากหน่อยฝากรัฐบาลหน่อย
ฝากรัฐบาลช่วยปรับราคาให้หน่อย
อืม
เพราะว่าพวกแม่ค้าขายไก่พวกแม่ค้าขายปลาอยู่กันไม่รอดแล้ว
เออเพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าราคามันขึ้นเรื่อยๆ จนพวกเราอยู่ไม่ได้กันแล้ว
อืม ครับผม
อ่า
ครับขอบคุณมากครับกะ
ครับผม